พบกับคันนี้กันเลยครับ อีกหนึ่งรถออฟโรดตัวเดียวซีรีส์เดียวจาก แดนกิมจิเกาหลีใต้นะครับ ที่เข้ามาเปิดตัวในบ้านเราเมื่อยุค เก้าสิบ นะครับ เรียกว่าเป็น first generation เลยนะครับ เป็นรุ่นแรกเลยในเมืองไทยนะครับ เข้ามาหลายรุ่นครับ สามสี่ รุ่นอยู่ คันนี้คือเกียร์สปอร์ตเทจนะครับ เข้ามาหลายรุ่นครับ เหลือรอดอยู่ จะว่ารุ่นนี้รุ่นเดียวก็ว่าได้นะครับ ด้วยความที่มัน คุ้มค่านะครับ สไตล์รถเป็นรถ ออฟโรดไซส์เล็ก เหมือนรถซีดานบ้านเรานี่แหละนะครับ ห้าที่นั่งทรง เอส ยู วี ขับเคลื่อนสี่ล้อแท้ๆนะครับ สี่ล้อแท้ๆ เลยทำให้มัน มีอายุยืดยาวมาได้จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ กับคันนี้นี่ผมเห็นทีแรกก็สะดุดตามากๆนะครับ สภาพเรียกว่าถือว่าดีมาก งามมาก แล้วรุ่นนี้เป็นออฟโรดจากเกาหลีที่เรียกว่ายังหาอะไหล่กันได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ ไม่ยากเย็นครับ มีคนเล่นยังหลงเหลืออยู่หลายคันมากนะครับ ด้วยความที่ พอมองในทุกมิติแล้วเนี่ย มันคุ้มค่าครับ อะไหล่ถูกนะครับ รถดี ช่วงล่างเป็นออฟโรดแท้นะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย เอ่อผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นเกียร์ธรรมดาหรือว่ามีเกียร์ออโต้ด้วยนะรุ่นนี้นะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่คิดว่าถ้ามันจะเหลือรอดมาจนถึง ยุคสมัยวันนี้ได้เนี่ย น่าจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาซะมากกว่านะครับ คันนี้ถือว่าแต่งได้ดีนะ แรกๆเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ไม่ได้ให้ความสนใจรุ่นนี้เท่าไหร่ ผมก็ว่ามันโอ้ยจะไปไว้ใจได้หรือวะ ก็ดูมันดิมันเหลือรอดอยู่อะแล้วไม่น้อยนะครับนะไม่เหลืออยู่ไม่น้อยนะครับ มีคนใช้กันจริงนะในในวงในกลุ่มของคนเล่นรถออฟโรดนี่ก็เป็นรถที่เขา ให้ความสำคัญรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ราคาก็ไม่โหดร้ายครับ แล้วก็ นี่ครับสภาพนี้งามนะครับ ถือว่าคันนี้ถือว่าสภาพงามๆเลย ทำ fitment มาใหม่แล้วแน่นอนแต่งเพิ่มด้วยนะฮะ คุ้มครับ คันนี้ผมดูว่าคุ้มนะ อยากให้ไปเห็นราคากันก่อนไปดูราคากัน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทมันจะไม่คุ้มได้ไงครับ ได้ รถขับเคลื่อนสี่ล้อแท้แล้วตัวนี้ ที่เกาหลีมันก็ถือว่าเป็นออฟโรดหรูนะครับ ไม่ใช่แบบว่ารถ รถประหยัดงบอะไรซะที่ไหนนะ เป็นรถดีนะครับ นี่คันนี้เครื่องเบนซินเดิมๆครับ คันนี้เขาสองระบบนะครับ แสดงว่าเขาไปน่าจะความหมายคือไปติดแก๊สมานะ อ่าเกียร์โฟร์ สี่คูณสี่ขับสนุกประหยัดสุดนะครับ ใช้งานได้ครบเครื่องอยู่นะครับผม ล้อแม็กใหญ่พร้อมลุยป่าลุยเขาครบเครื่องครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ตอบได้เลยว่ายังไงก็คุ้มครับราคานี้ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวอื่นที่เห็นก็ แปดหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพัน หนึ่งแสนเก้าพัน นี่ก็มีนะ สนใจชอบใจรถแบบนี้แนวนี้มองหาต่ำแสนมาเยอะเลยนะ ต่ำแสนมา สองหมื่น นะครับ ถือว่าคุ้มครับ ติดต่อหาเจ้าของก็ได้โดยตรงนะครับ ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ แน่นอนครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เลยครับ รถดีๆมีมาทุกแบบทุกประเภททุกแนวครับผม